ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลายคนนะครับมาคอมเมนต์นะครับว่าเฮ้ยพี่มาแจกตั้งค่าทุกทีนะครับพี่ไม่บอกว่า 100% สักทีเลยนะครับพี่ไป test ยังไงเนี่ยนะครับก็คือผมอยากได้ตั้งค่าที่แบบว่า 100% เข้าหัวทุกเม็ดนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะพี่มีตั้งค่านะครับเนาะเรียกได้ว่าตั้งค่าตัวใหม่เข้าหัวแบบ 100% นะครับเนาะถามว่า test ยังไงนะครับก็คือพี่ test เฉพาะพี่คนเดียวเท่านั้นนะครับและตั้งค่าตัวนี้นะครับเป็นตั้งค่าของที่พี่ใช้เองนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะตั้งค่าตัวนี้นะครับเป็นตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะและไม่ได้แจกให้ใครมาก่อนนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่ามีหลายช่องนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตั้งค่าคล้ายๆกันกับพี่เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือไม่ใช่ว่าพี่เป็นเจ้าของตั้งค่าอะไรประมาณนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าทุกคนสามารถตั้งค่าได้หมดนะครับไม่มีตายครัวไม่มีแบบว่าไม่มีตายครัวยังไงก็คือไม่มีตายตัวนะครับเนาะแล้วก็ไม่มีเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับเนาะสมมุติว่าเป็นตั้งค่าของพี่พี่คิดคุณเองนะครับเนาะก็คือคนอื่นเนี่ยเอาไปตั้งค่านะครับเนาะก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็คือพี่ไม่ได้เป็นเจ้าของตั้งค่าอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่แค่แบบว่าตั้งค่าดีนะครับพี่เลยแบบว่าเอามาแจกต่อนะครับทุกคนก็อย่าลืมเอาไปแจกต่อด้วยละกันนะครับถ้าพี่มีตั้งค่าดีๆพี่จะเอามาแจกแบบนี้เรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่า test จากพี่คนเดียวนะครับเนาะเข้าหัวแบบ 100% นะครับก็คือพี่ดึงไป10นัดเข้าหัวไป10นัดเลยนะครับและการดึงหัวของพี่นะครับเนาะก็คือไม่ได้ดึงกับหุ่นยนต์นะครับและไม่ได้ดึงกับบอทนะครับก็คือดึงกับการเล่นจริงๆนะครับเนาะมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะเริ่มจากอันแรกนะครับก็คือเป็นการตอบสนองหรือว่ามองรอบนะครับมองรอบครับใส่อยู่ที่200ไปได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามองรอบนะครับเนาะใส่ไปได้เลยนะครับอยู่ที่200นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับมองรอบนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่200เองนะครับทุกคนก็คือการมองรอบนะครับเนาะถ้าเราใส่ต่ำนะครับก็เรียกได้ว่ามันจะดึงหัวไม่ค่อยขึ้นนะครับเนาะแต่ถ้าเราใส่สูงเกินไปนะครับก็คืออาจจะดึงหัวเลยไปนะครับเนาะแต่ก็อัปเดตมา patch ใหม่สามารถใส่สูงได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะคำสั่งของมองรอบก็คือปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงเนี่ยนะครับเนาะเรียกง่ายๆก็คือดึงหัวนะครับเนาะสำหรับคำสั่งมองรอบนะครับทุกคนก็คือ one shot อะไรประมาณนี้นะครับก็อยู่มองรอบทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นกล้อง red dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนนะครับลงไปแล้วเราได้ปืนนะครับก็คือเรียกว่ากล้อง red dot นะครับเนาะก็ ตั้งอยู่ที่ 170 เท่านั้นนะครับทุกคนตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับถ้าตั้งประมาณนี้นะครับจะไม่เสียใจแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะเข้าหัวดีมากๆนะครับเนาะตั้งค่าตัวนี้พี่การันตีเลยนะครับเนาะถ้าไม่เข้าหัวดีนะครับเนาะก็คือมาว่าพี่ได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ test เองนะครับเนาะและเป็นตัวพี่นะครับเนาะเป็นคน test เองด้วยนะครับไม่ได้ให้แอดมินไม่ได้ให้แบบว่าผู้ช่วยของพี่นะครับเนาะเป็นคน test นะครับเพราะว่าตั้งค่าที่พี่ test มานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่จะให้หลายๆคน test ช่วยกันนะครับเนาะแต่อันนี้พี่ test กับมือนะครับเนาะแล้วก็ test คนเดียวนะครับเนาะดีแล้วก็มาแจกต่อนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่100นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับก็คือเอาไว้ดึงระยะกลางๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าคนระยะกลางๆนะครับเนาะก็สามารถดึงได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดึงระยะกลางๆได้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับเนาะสำหรับ scope คูณ4นะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่ประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอยู่ที่100นะครับเนาะ76นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเข้าหัว 1000% แน่นอนนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่176 177อะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่ก็ห้ามเกินนี้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะลำกล้อง sniper นะครับให้ตั้งอยู่ที่ประมาณ100นะครับเนาะ59เท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่200ไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะสำหรับต่อมานะครับก็คือนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าต่อมาก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับเนาะก็ให้ตั้งค่าเป็นเริ่มต้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการควบคุมนะครับเนาะก็ต้องตั้งค่าให้เป็นเริ่มต้นอันแรกนะครับอันที่2ก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับอันที่3ก็ให้เราเปิดนะครับอันที่4นะครับก็ให้เราเปิดนะครับอันที่5ให้เราเปิดนะครับอันที่6ให้เราเปิดนะครับอันที่7ให้เราเปิดนะครับอันที่8ให้เราปิดนะครับส่วนอันที่9นะครับเนาะก็ให้เราเปิดนะครับทุกคนก็สามารถเปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเปิดปิดหรือว่าไม่รู้จุดเปิดปิดนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าเปิดปิดยังไงปิดยังไงเปิดยังไงนะครับเปิดตรงไหนบ้างนะครับปิดตรงไหนบ้างนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเนาะถ้านอกเหนือจากนี้นะครับสามารถตั้งได้ตามใจนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการควบคุมนะครับเนาะพี่จะแนะนำสุดๆเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้ตั้งตามพี่แล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนมากถ้าไม่ตั้งตามพี่นะครับเรียกได้ว่าเข้าหัวไม่ค่อยดีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่ได้ตั้งตามพี่นะครับเนาะก็แนะนำแล้วกันนะครับให้ตั้งตามพี่แล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนะครับเนาะก็คือ ตั้งตามได้เลยนะครับสำหรับการควบคุมนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นจุดสำคัญมากๆเลยนะครับเนาะก็คือย้ำนะครับว่าเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับเนาะก็เป็นขนาดปุ่มยิงนะครับพี่จะแนะนำนะครับเนาะก็คือสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับถ้าอยากให้เข้าหัว 100% เลยนะครับเนาะก็100นะครับตั้งอยู่ที่ 43 53 63นะครับเนาะมือถือหน้าจอเล็กนะครับตั้งอยู่ที่ 43นะครับมือถือหน้าจอกลางหรือว่าขนาดที่พี่แนะนำนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ 53นะครับเนาะแล้วก็เล่นใน iPad นะครับตั้งอยู่ที่ 63นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะการวางปุ่มนะครับพี่ขีดลูกศรแดงไว้ให้แล้วนะครับเนาะก็สามารถนะครับเนาะวางปุ่มตามนี้ได้เลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะอยากรู้ขนาดปุ่มที่ดีนะครับเนาะอยากให้พี่เลือกให้นะครับพี่แนะนำอยู่ที่ 53 แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าเข้าหัวที่จะจัดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแนะนำแล้วกันนะครับเนาะให้ตั้งอยู่ที่ 53 แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของขนาดปุ่มนะครับที่แบบว่าดีนะครับเนาะแล้วก็เข้าหัวดีมากๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของขนาดปุ่มดีๆนะครับเนาะแล้วก็ตั้งค่าดีๆนะครับตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเข้าหัวแน่นอน 1000% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ตั้งนะครับเนาะก็ลองตั้งดูได้นะครับทุกคนถ้าคนไหนตั้งแบบเดิมของพี่นะครับก็คือ 59 นะครับเนาะแนะนำนะครับเนาะก็คือลดมาเหลือ 53 นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันจะดีมากๆเลยนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับและเข้าหัวดีจะจัดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและมาถึงขั้นตอนสุดท้ายจนได้นะครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นทางด้านของกราฟิกนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าบางคนพลาดในจุดนี้นะครับเนาะก็คือพูดถึงเรื่องกราฟิกแล้วนะครับเนาะพี่ก็แบบว่าอยากบอกทุกคนเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากราฟิกนะครับเนาะก็มีส่วนมากๆนะครับเนาะก็คือสำหรับกราฟิกนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งไม่เป็นนะครับ1เลยมือถือ lag 2เลยเล่นเกมไม่ได้3เลยมือถือร้อนนะครับเนาะและ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะตั้งค่าของพี่นะครับไม่ได้ใช้ DPI นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนเคยตั้ง DPI เท่าไหร่สามารถตั้งแบบเดิมได้นะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่เคยตั้ง DPI เลยนะครับแนะนำไม่ต้องตั้งนะครับก็ตั้งค่าของพี่ดีอยู่แล้วไม่ต้องตั้ง DPI เพิ่มนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามือถือไม่แรงนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนตั้งกราฟิกแล้วกันนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะมือถือกลางๆเล่นได้กระตุกบ้างนะครับเนาะก็แนะนำให้ตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะมือถือคนไหนนะครับที่แบบว่าแรงๆไปเลยนะครับเนาะเล่นยังไงก็ไม่กระตุกไม่ร้อนนะครับเนาะแนะนำเลยนะครับเนาะก็คือแนะนำให้ตั้งเป็นระดับสูงนะครับเนาะปิดแค่เงานะครับเนาะแล้วก็ฟิลเตอร์นะครับเนาะหรือว่าเอฟเฟกต์นะครับให้เป็นปกตินะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าออกมาดีแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ถ้าทั้งหมดนี้นะครับเนาะตั้งตามพี่เป๊ะๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าดึงหัวดีแน่นอน 1000%นะครับรับประกันเลยนะครับว่าทุกคนจะดึงหัวเก่งขึ้นนะครับเนาะและดึงหัวได้ดีขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือจะดึงหัวนะครับเนาะคมขึ้นเนียนขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเนาะถ้าไหนแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย